สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วเนี่ย หืม <laughs> เออ เราจะมาตอบคำถามลูกค้าคนต่อไปเลยนะคะ ลูกค้าคนที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ลูกค้าคนที่หนึ่งหนึ่งสองถามอาจารย์มาว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูเองอ่ะ เป็นคนเหมือนคนมีองค์มีร่างมีทรง หนูอยากทราบว่าในตัวหนูมีร่างมีองค์มีทรงจริงหรือไม่อาจารย์ช่วยแนะนำหนูหน่อยค่ะ ถ้ามีหนูควรจะทำยังไงดีอ่ะฟังอาจารย์นะคะ ว่าตามวันเดือนปีเกิดที่น้องให้มาและบ้านเลขที่นั้น น้องเป็นคนมีสัมผัสจริงค่ะ แต่ถามว่าเออบางบางทีเนี่ยอาจารย์ขออธิบายก่อนนะคำว่า องค์ทรงอะไรเงี้ยอาจารย์บอกเลยว่าน้องอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยร่างทรงเป็นยังไงอะไรเขาทำยังไง แต่กรณีที่อาจารย์แต่อาจารย์เชื่อว่าการที่น้องไปไหนมาไหนตามสถานที่ต่างๆ แล้วน้องจะมีอาการที่แบบผิดปกติจากคนทั่วไปเนาะก็คือว่าอาจจะมีอาการแบบ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะเวลาเขาทำพิธีหรืออะไรก็จะมีอาการแบบชา มีอาการแบบเหน็บมีอาการเหมือนกับสั่นใช่ไหมเหมือนคน ลงองค์ลงทรงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นศาสตร์ทางนั้นก็จะบอกว่าน้องเป็นคนมีมีมีองค์มีทรงนะคะสามารถสื่อกับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ แต่น้องยังไม่ยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่น้องจะต้องทำให้มันถูกต้องสิ่งแรกเลยนะคะก็คือที่น้องขาดไม่ได้ก็คือดอกพุทธรักษาน้องรู้จักใช่ไหมก็คือน้องขาดไม่ได้คือดอกพุทธรักษานะคะอาจจะเป็นพุทธ พุทธซ้อนพุทธหอมหอมมากแต่อาจารย์ก็กลัวนะอาจารย์กลัวตัวเมเจอได <laughs> ก็คือว่าดอกพุธนะคะน้องจะต้องขึ้นหิ้งตัวน้องเองนะเฉพาะตัวน้องนะคะจะต้องขึ้นหิ้งทุกๆวันพระนะคะ แปดค่ำหรือสิบห้าค่ำน้องจะต้องเอ่อหาดอกพุธนะคะจำนวนห้า ห้าดอกอาจารย์ให้แค่ห้าดอกห้า ห้ากรัมหรือห้ากิ่งห้าก้านถ้าในช่วงไหนที่ไม่มีดอกนะคะก็ใช้เป็นใบก็ได้ห้าคู่นะคะใส่พานนะคะหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยอย่างละห้าคำ เออเอ้ยพวงมาลัยไม่ไม่ไม่ต้องเพราะว่าน้องมีดอกพุธแล้วก็คือบุบุหรี่ห้าคำหมากห้าคำพลูห้าคำนะคะแล้วก็ธูปห้าเทียนห้าวางใส่จานแล้วก็ขึ้นหิ้งพระนะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกตินะคะนี่คือขั้นพื้นฐานเลยน้องทำให้ได้ น้องทำได้แบบนี้แล้วน้องจะมีความรู้สึกว่าอาการต่างๆที่น้องไปตามสถานที่ต่างๆที่เขาเรียกว่ารุนแรงอะไรประมาณนั้นมันก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะก็คือพูดง่ายๆคือจิตเราจะแข็งก็คือเทวดารักษาตัวเรานะคะที่เราบูชาด้วยขันธ์ห้านั้นก็จะเข้มแข็งขึ้นพอเข้มแข็งขึ้นก็จะทำให้จิตน้องไม่อ่อนพอดวงจิตน้องไม่อ่อนซะแล้วนะคะเวลาน้องไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะทำให้เออเขาเรียกว่าอะไรต่อมีอะไรเข้ามาในตัวน้องค่อนข้างจะยากนะคะเพราะกระแสจิตหรือดวงจิตเราแข็งหรือว่าองค์รักษาเรานั้นเข้มแข็งนะคะฉะนั้นก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเวลาใส่บาตรทำบุญอะไรเงี้ยก็อุทิศส่วนกุศลให้ดวงจิตที่รักษาตัวข้าพเจ้าให้ท่านมีบุญญาบารมีรักษาข้าพเจ้าจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายและก็นำแต่สิ่งดีๆทั้งหลายเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้านะคะ ทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วน้องก็จะ เป็นคนที่มีสัมผัสที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพไม่ใช่สัมผัสอะไรก็ได้เขาเอออะไรโดนหมดเลยมันเขาไม่โอเคนะคะเพราะว่าต่อไปในอนาคตสติสตังเราก็อาจจะไม่ปกติได้นะคะทำอย่างที่อาจารย์บอกนะลูกนะแล้วชีวิตมันก็จะดีขึ้นนะคะหมายถึงว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นให้น้องเชื่อเถอะว่ามีจริงนะคะถ้าใครไม่เชื่อเขาไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอธิบายหรือพูดให้เขาเชื่อนะคะเราไม่ต้องใช้ความพยายามเอาแค่เราเชื่อเราปฏิบัติแล้วสิ่งที่เราเชื่อและเราปฏิบัติจะช่วยเราให้เราได้ดีจนคนอื่นสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละค่ะสิ่งที่เราศรัทธาแล้วเราทำตามอย่างที่ท่าน ต้องการแล้วเราก็จะได้ดีเขาก็จะประทานประทานประทานแต่สิ่งดีๆมาให้เราไม่ผิดศีลในตัวเราเป็นพอนะคะคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะสวัสดีครับผม เลิฟเลิฟจุ๊บจุ๊บ